ก็สำหรับวันนี้นะจะมาสอนงานแคปจอนะคะ วันนี้เป็นแบบใหม่นะเขาทางเว็บเขาเปลี่ยนแปลงมานะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 นะ ก็คือวันนี้นั่นเอง ก็ดูข้อ 1 กดที่นี่นะคะ กดที่ตรงนี้ก่อน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า Baccarat 99 นะคะ แล้วก็แคป 1 ครั้ง 1 ภาพ แล้วก็ ค้นให้เจอเว็บนะ แล้วแคปอีก 1 ภาพจากนั้นก็แคปที่เว็บตรงนี้อีก 1 ภาพ รวมเป็นทั้งหมด 3 ภาพนะคะ เราจะมาลองทำกันดูนะ อ่ะ กดนี้ก่อน จำไว้ว่าต้องพิมพ์ว่า Baccarat 99กดเข้าไปแล้ว นี่ใช่ไหม กดไม่ติด บาคาร่า 99 แค่นี้นะคะ แคป 1 ภาพ แล้วก็กดค้นหา กดหา แล้วก็ให้เจอเว็บอยู่ไหนเอ่ย นี่ไงเจอแล้ว อันนี้นะคะ อันนี้นะ เอ้ย กดไม่ติด อันนี้นะ เว็บนี้นะ แล้วก็กดไป กดเข้าไปอีกหนึ่งที คลิกที่ 3 เสร็จนะคะ แค่นี้เอง ก็มาส่ง เหมือนเดิม 1 2 3แค่นี้เสร็จนะ แค่นี้เสร็จแล้วค่ะ